ไม่รู้ว่าเป็นยังไง ไปไหนอะคะไปไหนคะ ไปไหนคะ ไปไหนแล้วคะ ไปรับลูกเหรอคะ ให้ลูกกลับเองค่ะ ไม่ได้นะคะบล็อกเอาไว้ค่ะไม่ให้เขาออก ลูกอายุเท่าไหร่คะ สิบสองมาจากตรงไหนคะ ลาดวิถี มาจากลาดวิถีเหรอคะ คือตรงไหนอะคะ ลาดวินิตคือโรงเรียนเหรอคะอ๋อ ให้เขานั่งรถเมล์มาค่ะ บอกว่าทำธุระอยู่ โทรคุยกับลูกเหรอคะคุณไปสั่งลูกงั้นจริงๆเหรอคะ แม่ใจร้าย คุณคนใจร้าย ลูก ลงมาค่ะขอเคลียร์เองค่ะ ลงมาค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่คะ เหรอคะน้องชื่อเอาน้องปิดกล้องไปแล้วค่ะ น้องไม่สะดวกใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรงั้นเป็นโทรไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้ค่ะ ค่ะ สักครู่นะคะเดี๋ยวเคลียร์กับเด็กแป๊บนึง ค่ะ
เร็วเดี๋ยวบีบีก็รอดูพี่มีอยู่
เขาวางหูไปเลยค่ะ โทรปกติค่ะเขาจะเขินวัยรุ่นเขาจะไม่ชอบออกกล้องค่ะใช่ ค่ะเป็นเป็นโทรเบอร์ปกติได้ไหมคะ ไม่ไม่เล่นค่ะจะคุยกับลูกคุณ ขอเคลียร์นิดนึงค่ะ เอาจริงค่ะคุณโทรเลยค่ะเบอร์ลูกลูกคุณชื่ออะไรนะคะ
น้องเตอร์ค่ะ
น้องเตอร์อยู่ลาดอะไรนะคะ
อยู่ราชวินิตค่ะ
ลาดวินิตน้องเตอร์โอเคค่ะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
บอลค่ะ
คุณบอลนะคะบอลเตอร์นะคะคล้องกันดีค่ะ เอา butter โอเค butter เนยนะคะค่ะ อ๋ออยู่มาเลเซีย เตอร์ขอคุยแป๊บเดียวค่ะ เตอร์ก็ เตอร์คะ ได้ยินไหมคะ เตอร์คะให้แม่ไปตั้งนานแม่ไม่ยอมออกไปจากที่ เตอร์รอนานแล้วใช่ไหมคะ อ๋อ รอนานแล้วจริงๆด้วย คุณแม่ติดดูคอนเสิร์ตอยู่ที่เนี่ยค่ะไม่ยอมออกไปเลยค่ะ นึกว่าคุณพ่อจะไปรับน้องเตอร์คุณพ่อไม่ได้ไปใช่ไหมคะ คุณพ่อไปรับหรือเปล่าคะ คุณพ่อมารับค่ะ คุณไม่ได้เคลียร์คุณพ่อ พ่อไปรับค่ะคุณคุณ คุณมีข้ออ้างจะไปช้อปปิ้งใช่ไหมคะ คุณพ่อรับค่ะ
ไหนแล้วลูก
ไม่ได้ค่ะทุกคนต้องทราบเรื่องน้องเตอร์
คุณพ่อใกล้จะถึงแล้วเหรอลูก ครับงั้นน้องเตอร์กลับบ้านกับคุณพ่อนะคุณแม่เดี๋ยวพี่รีบ
ตบมือให้คุณแม่หน่อยค่ะ ได้อยู่ต่อค่ะ น้องเตอร์บ๊ายบายนะคะ ค่ะ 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 เพลงนี้เพื่อนน้องเตอร์และครอบครัวนะคะ